ทาง Fender เขาบอกว่ามันเป็น True Wireless แบบ In-Ear Monitor เลยนะครับ ซึ่งโทนเสียงของ Fender Tour ตัวนี้นะครับ จะมีความแฟลตมากๆนะครับ ให้เสียงของเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยที่ดูมีความเรียลมากๆ เหมาะกับการเอาไปใช้แบบมอนิเตอร์เสียงนะครับ หรือว่าจะเอาไปฟังแบบ track ที่เราเล่นบันทึกเอาไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับเปาอมรินทร์นะครับผม วันนี้ครับผมมาพร้อมกับตัวหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากทาง Fender นั่นเองนะครับ แบรนด์นี้เนี่ยหลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่านอกจากเขาจะทำพวกเครื่องดนตรีแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวหูฟังด้วย แล้วก็ลำโพงด้วยนะครับ และแน่นอนครับวันนี้อยู่ที่มือผมแล้วนะครับกับ Fender ที่ชื่อรุ่นว่า Tour นั่นเองครับ สำหรับ Fender Tour นะครับเป็นหูฟังแบบ True Wireless นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีสินค้าพร้อมจำหน่ายที่ร้าน Munkong Gadget แล้วด้วยนะครับในส่วนของอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องนะครับก็จะมีตัวหูฟังนะครับตัวเคสแล้วก็จะมีสายชาร์จแบบ USB Type C นะครับ1เส้นแล้วก็มีตัวสายคล้องข้อมือนะครับแล้วก็เราสามารถเอาไปคล้องกับตัวเคสหูฟังได้นะฮะแล้วก็จะมีจุกนะครับมาให้ทั้งหมด3ไซส์นะครับก็เป็น S M L นะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้ตาม fitting ที่เราต้องการเลยครับและสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัว Quick Guide นะครับแล้วก็เป็น User Guide นะครับตัวนี้เล่มนี้ก็จะหนาหน่อยนะครับเปิดอ่านกันสักนิดนะครับคู่มือพวกนี้เนี่ยเวลาที่เราซื้อสินค้าไปเนี่ยเราจะได้เข้าใจระบบการทำงานของเขาด้วยนะฮะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวเคสกันบ้างนะครับ ตัวเคสของเขาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นงานออกแบบที่สวยทีเดียวนะ คือเขาจำลองมาจากตัวกระเป๋าเก็บเครื่องดนตรีนะครับ ทาง Fender เนี่ยเขามีเป็นแบบเป็นกระเป๋าทัวร์นะครับ เวลาศิลปินเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเขาจะใช้เป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับเขาก็จำลองออกมาเป็นตัวเคสของ Fender Tour ตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ มันจะมีพอร์ตที่เป็น USB Type C นะครับ สามารถชาร์จไฟได้ผ่านตัวสายที่เขาแถมมาให้นะครับ หรือถ้ามีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้เช่นกัน พอเปิดตัวกล่องขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอกับตัวหูฟัง Fender Tour นะฮะ สังเกตดูนะครับว่าในกล่องเนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่ 1 ปุ่มนะครับ ตัวปุ่มนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราเปิด pairing ในการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ ถ้าตอนที่เราใช้งานไปแล้วนะครับ เชื่อมต่อกับเครื่องแรกไปแล้ว เราจะเปลี่ยนไปเป็นเครื่องที่2เนี่ยให้เรากดตัวปุ่มนี้ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็ที่ตัวหูฟังข้างซ้ายเนี่ยมันจะมีไฟเป็นสีเขียวนะครับกระพริบขึ้นมา อันนั้นก็คือตัวหูฟังเนี่ยเข้าสู่ pairing mode เป็นที่เรียบร้อย มาดูที่ตัวหูฟังบ้างนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยต้องบอกว่ามีดีไซน์นะครับเหมือนกับตัวหูฟัง In-ear Monitor ของแบรนด์เขาเลยนะครับ เป็นงานแบบ 3D Print ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว shell ของเขาเนี่ยนะครับมันจะมีความสวยงามนะครับ ออกแนวแบบเป็น gloss หน่อยนะครับ มันจะมีความระยิบระยับตรงบริเวณ faceplate นะครับ ซึ่งตรง faceplate ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นระบบสัมผัสด้วยนะครับ สามารถแตะเพื่อ control ในส่วนต่างๆ ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของตัวท่อนะครับ ตัวท่อเสียงของเขาเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ เวลาที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะช่วยให้ตัวเสียงที่ถูกส่งออกมาเนี่ยเข้าไปสู่บริเวณหูของเราได้อย่างยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในเรื่องของสเปคเนี่ยทาง Fender เนี่ยเขาก็จัดเต็มมาให้ทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Bluetooth นะครับเวอร์ชัน5.0 นะครับ codec ที่รองรับนะครับจะมีเป็น SBC แล้วก็ aptX นะครับโทรศัพท์มือถือ Android เนี่ยก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับ ได้ในเรื่องของ codec ที่มี bandwidth ที่กว้างกว่าปกตินะครับทำให้ได้คุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้นด้วย ในส่วนของตัว driver เองก็ตามที่เป็น Dynamic นะครับขนาด 7 มิลลิเมตรแล้วก็มีการ custom แบบพิเศษสำหรับทาง Fender ด้วยนะฮะนอกจากนี้นะครับตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับก็ยังสามารถเล่นต่อเนื่องนะครับได้สูงสุดอยู่ที่ 5 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัวเคสของเขาเนี่ยถูกออกแบบมาให้ชาร์จเพิ่มเข้าไปได้อีก 17 ชั่วโมงนะครับรวมๆแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 22 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับนอกจากนี้นะครับตัว Fender Tour เนี่ยยังมาพร้อมกับมาตรฐานในการกันน้ำนะครับเป็น IPX4 นะครับแน่นอนว่าสามารถเอาไปใช้งานแบบ on stage หรือว่าจะใช้ในส่วนของการออกกำลังกายก็ได้เช่นเดียวกันครับตัว Fender Tour นะครับเขาก็จะมีแอปพลิเคชันด้วยนะครับจะใช้ชื่อว่า Fender Tour เช่นกันนะครับตัวแอปพลิเคชันนี้เนี่ยนะครับสามารถเข้ามาปรับแต่ง custom ในส่วนของพวก EQ ของตัวหูฟังได้นะครับรวมถึงตัวระบบสัมผัสด้วยนะครับเราสามารถเข้าไปปรับเปลี่ยนได้นะครับทาง Fender เนี่ยเขาก็จะมีตัว preset ไว้ให้อยู่แล้วนะครับว่าเราต้องการที่จะใช้การแตะ1ครั้งเป็นเพิ่มเสียง หรือว่าจะเป็น Play Pause เราก็สามารถเลือกได้นะครับทั้งสองข้างเลย นอกจากนี้นะครับในส่วนของตัวแอปพลิเคชันเองเนี่ยก็ยังสามารถทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับเวลามีเฟิร์มแวร์ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถที่จะอัปเดตผ่านตัวแอปพลิเคชันนี้ได้ทันทีครับ
I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.
ทีนี้เรามาดูในส่วนของการควบคุมกันบ้างนะครับ ที่หูฟังข้างขวานะครับ เวลาที่เราแตะลงไป 1 ครั้งนะครับ จะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับทีละ1 step นะครับผมเวลาที่เราแตะลงไป 2 ครั้งนะครับ จะเป็นการ play pause นะครับ หรือแตะ 3 ครั้งเนี่ยก็จะเป็นการเรียก Siri หรือ Google Assistant นะครับผมส่วนถ้าจะข้ามเพลงให้แตะที่หูฟังข้างขวาค้างเอาไว้ครับ ในส่วนของข้างซ้ายเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ แตะลงไป 1 ครั้งเนี่ยจะเป็นการลดเสียง 1 step นะครับ แตะ 2 ครั้งนะครับก็จะเป็นการ play pause นะครับ แล้วก็ถ้าแตะค้างเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นการย้อนเพลงครับ แล้วก็หลังจากที่เอาไปทำการทดสอบนะครับในเรื่องของการดู YouTube นะครับหรือว่าดูซีรีส์ต่างๆนะครับตัว Fender Tour ตัวนี้เนี่ยนะครับก็สามารถเอาไปใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับเพราะว่าแทบจะไม่มี delay ให้เห็นเลยนะครับส่วนเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยต้องเอามาทดลอง test ด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าบางเกมเนี่ยมันอาจจะมี delay อยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เล่นเกมไหนอยู่กับมือถือเครื่องไหนเนี่ยสามารถแวะเข้ามาที่ร้านเพื่อทดลองดูก่อนได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเปาอมรินทร์นะครับผม วันนี้ครับผมมาพร้อมกับตัวหูฟังนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากทาง Fender ครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นหูฟังแบบ True Wireless นั่นเองครับ
แล้วเราเดินมายิงตรงนี้
ในส่วนของตัวไมโครโฟนนะครับรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ให้ไมค์มาจำนวน 2 ตัวด้วยกันนะครับก็สามารถใช้งานคุยโทรศัพท์ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับถ้าอยู่ในพื้นที่ที่แบบเงียบๆหน่อยอยู่อย่างเช่นนะครับอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถสนทนาได้ตามปกติเลยนะครับแต่ว่าในกรณีที่เราอยู่ในพื้นที่ที่มีเสียงรบกวนรอบข้างเยอะๆนะครับอันนี้เนี่ยจะต้องเร่งเสียงพูดตัวเองให้ดังขึ้นหน่อยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนครับวันนี้มาอยู่กับผมไอตี้จากร้านมั่นคงนะครับผมวันนี้เรามา test ไมโครโฟนของตัว หูฟัง True Wireless Fender Tour กันนะครับผมซึ่งต้องขอบอกได้เลยว่าเสียงของตัว Fender Tour นี่ถือว่าน่าประทับใจครับผมสามารถที่จะใช้พูดคุยสื่อสารได้อย่างชัดเจนนะครับผมทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ
มาต่อกันที่เรื่องของคุณภาพเสียงบ้างนะครับตัว Fender Tour รุ่นนี้เนี่ยทาง Fender เขาบอกว่ามันเป็น True Wireless แบบ In-Ear Monitor เลยนะครับซึ่งจากที่ได้ทดลองฟังมานะครับก็เป็นจริงอย่างที่ทาง Fender เขาได้บอกเอาไว้นะครับเพราะว่า โทนเสียงของ Fender Tour ตัวนี้นะครับจะมีความ flat มากๆนะครับให้เสียงของเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยที่ดูมีความเรียลมากๆถือว่าเป็นหูฟัง True Wireless ที่เหมาะกับการเอาไปใช้แบบมอนิเตอร์เสียงนะครับหรือว่าจะเอาไปฟังแบบ track ที่เราเล่นบันทึกเอาไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะผมจะพูดในถึงเรื่องของเสียงแบบค่า default ของเขาก่อนนะครับค่า default เขาเนี่ยนะครับตัวเบสของเขาเนี่ยจะเป็นเบสที่เป็นลูกไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าให้ impact ที่มีความหนักแน่นหน่อยนะครับฟังสนุกนะครับแล้วก็ตัวเสียงร้องเนี่ยถือว่าเป็นเสียงร้องที่มีความโดดเด่นนะครับนำเครื่องดนตรีอยู่นิดหน่อยนอกจากนี้นะครับในเรื่องของรายละเอียดของเสียงร้องเนี่ยถือว่าดูดีมากๆแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติสูงด้วยนะครับในย่านเสียงแหลมนะครับสำหรับตอนที่เป็น Original Sound ของเขานะครับมันจะมีความคมชัดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของปลายเสียงเนี่ยอาจจะไม่ได้ทอดตัวได้ไกลมากนักนะครับแต่เมื่อเราทำการปรับ EQ นะครับจากที่ผมได้ลองนะมาหลายๆอันของที่เขาตั้งค่าเอาไว้ให้นะครับลองเลือกไปที่อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะให้เสียงที่ฟังสนุกมากขึ้นแล้วก็ดูมีน้ำมีนวลมากยิ่งขึ้นนะครับตัวเบสของเขาเนี่ยจะมีมวลที่ใหญ่ขึ้นนะครับมี deep bass ที่ดีขึ้นแล้วก็ให้ Impact ที่หนักแน่นเช่นเดิมนะครับส่วนเสียงร้องเนี่ยจะมีความโดดเด่นมากกว่าเดิมตรงที่ว่าเสียงร้องเนี่ยมันจะมีความติด color ขึ้นมามากขึ้นนะครับทำให้การฟังเพลงเนี่ยมันรู้สึกสนุกมีจังหวะที่มันรวดเร็วมากขึ้นส่วนลายกีตาร์เนี่ยก็จะพุ่งมาด้านหน้านิดหน่อยนะครับแต่ว่าขอบเสียงต่างๆเนี่ยยังมีความสดแล้วก็ให้รายละเอียดตรงนี้ได้ดีมากครับเวลาเราฟังเพลงพวกเพลงสไตล์แบบร็อกหรือเมทัลที่มันมีจังหวะโซโล่กีตาร์ที่มันค่อนข้างที่จะแบบจัดจ้านนิดนึงนะครับตัว Fender Tour ตัวนี้เนี่ยสามารถตอบสนองได้ดีมากขึ้นเลยนะครับในส่วนของเสียงแหลมก็เช่นกันนะครับเป็นเสียงแหลมที่มีรายละเอียดที่ชัดขึ้นนะครับแล้วก็ปลายเสียงเนี่ยสามารถลากขึ้นไปได้ไกลมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ยังให้ในเรื่องของการวางตำแหน่งชิ้นดนตรีทางด้านลึกที่ดีด้วยนะครับถือว่าเป็น EQ ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับ EQ แบบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะถ้าใครที่มาทดลองฟังนะครับแล้วรู้สึกว่าเสียงแบบเดิมๆของเขาเนี่ยนะครับมันฟังแล้วดูจืดไปหน่อยนะครับก็แนะนำว่าให้ลองโหลดแอปพลิเคชันนะครับตัว Fender Tour เนี่ยมาแล้วทำการปรับเป็นอิเล็กทรอนิกส์ดูนะครับรับรองได้ว่าเป็นหูฟังที่ฟังสนุกมากๆตัวหนึ่งเลยทีเดียว ในส่วนของราคานะครับ Fender Tour ตัวนี้เนี่ยเปิดราคามาอยู่ที่ 6,990 บาทนะครับตอนนี้สินค้ามีพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับที่ Munkong แกดเจิตทุกสาขาหรือจะสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์อย่างเว็บไซต์ Munkong แกดเจิตหรือ Shopee Munkong แกดเจิตก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับรีวิว Fender Tour True Wireless In-Ear Monitor ตัวนี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ